มีไอเดียธุรกิจเจ๋งๆ อยู่ในหัว แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงให้ถูกต้องใช่ไหมครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนเลยว่าจะเปลี่ยนไอเดียนั้น ให้กลายเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนอย่างถูกกฎหมายในไทยได้ยังไง และคำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะ การจดทะเบียนเนี่ยมันก็เหมือนกับการลงเสาเข็มให้บ้านของเรานั่นแหละครับ ถ้าเสาเข้มแข็งแรงบ้านก็จะมั่นคง ธุรกิจก็เหมือนกันเลย ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารน่าเบื่อๆนะ แต่มันคือการปักหมุดเลยว่า เฮ้ ธุรกิจของเรามีตัวตนจริงนะ มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและคู่ค้าของเราด้วย เอาล่ะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง มาดูกันคร่าวๆนะครับ เราจะเริ่มจากคำถามสำคัญว่าทำไมต้องจดทะเบียน แล้วค่อยไปดูว่ามีรูปแบบไหนให้เลือกบ้าง ระหว่างบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล เจาะลึกแต่ละแบบไปเลย ทั้งกิจการคนเดียว ห้างหุ้นส่วน บริษัท รวมถึงร้านค้าออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องสำคัญอย่างค่าธรรมเนียมกับบทลงโทษครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยทำไมการจดทะเบียนธุรกิจถึงสำคัญ คือก่อนจะไปดูว่าต้องทำยังไง เรามาเข้าใจทำไมกันก่อนดีกว่า เพราะถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนที่เหลือจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่าจดทะเบียนไปก็เพื่อให้รัฐมีข้อมูล ซึ่งก็ใช่ส่วนหนึ่งครับ แต่มองในมุมของเราสิ ประโยชน์มันเยอะมากนะ อย่างแรกเลยคือ ความน่าเชื่อถือมาเต็ม ลูกค้าเห็นก็มั่นใจ คู่ค้าจะดีลด้วยก็สบายใจ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ใบทะเบียนเนี่ยแหละคือหลักฐานชั้นดีในทางกฎหมายเลย แถมยังเปิดโอกาสให้ภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนธุรกิจเราได้อีกด้วย เอาละครับมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นทางแยกสำคัญแรกเลยของผู้ประกอบการทุกคนนั่นก็คือ เราจะจดทะเบียนแบบไหนดี ระหว่างบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลสองคำนี้ดูคล้ายๆกันแต่บอกเลยว่ารายละเอียดและความรับผิดชอบต่างกันคนละเรื่องเลยครับ มาดูแบบแรกกันก่อน บุคคลธรรมดา พูดง่ายๆ ก็คือตัวเรากับธุรกิจเป็นคนเดียวกันเลยครับ เหมือนเป็นเนื้อเดียวกันแยกไม่ออก รายได้ของร้านก็คือรายได้ของเราหนี้ของร้านก็คือหนี้ส่วนตัวของเราด้วย นี่แหละครับคือรูปแบบที่ง่ายที่สุด ตรงไปตรงมาที่สุดสำหรับการเริ่มต้น ทีนี้มาดูนิติบุคคลบ้าง อันนี้ตรงกันข้ามเลยครับ พอนึกภาพตามนะ เมื่อเราจดทะเบียนปุ๊บ ธุรกิจของเราจะเหมือนมีชีวิตขึ้นมาเป็นอีกคนหนึ่งเลยตามกฎหมาย แยกตัวออกจากเราชัดเจน บริษัทสามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้เอง เป็นหนี้ได้เองในชื่อของบริษัท ซึ่งนี่แหละครับที่เป็นคอนเซปต์หลักของพวกห้างหุ้นส่วน หรือบริษัทต่างๆ ถ้าให้สรุปความต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือเรื่องความรับผิดชอบหนี้สินครับ ฟังดีๆนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาหนี้สินไม่จำกัดวงเงิน หมายความว่าถ้าธุรกิจไปไม่รอด เจ้าหนี้ตามมายึดบ้าน ยึดรถส่วนตัวของเราได้เลย แต่ถ้าเป็นนิติบุคคล ความรับผิดชอบจะจำกัดอยู่แค่เงินที่เราลงหุ้นไปเท่านั้น ทรัพย์สินส่วนตัวของเราจะปลอดภัย นี่คือจุดเปลี่ยนที่ใหญ่มากๆเลยครับ โอเค พอเห็นภาพความแตกต่างแล้วเนาะ งั้นสำหรับคนที่คิดว่า ลุยเดี่ยวดีกว่า อยากเริ่มแบบง่ายๆก่อน เรามาเจาะลึกวิธีจดทะเบียนสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวกันเลยครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยครับ มีแค่ สาม สเต็ปหลัก ๆ เท่านั้นเอง หนึ่ง. กรอกแบบฟอร์มคำขอ หรือที่เรียกกันว่าแบบทอพอ สอง ก็รวบรวมเอกสารต่างๆ ไปยื่นให้นายทะเบียนเช็คความถูกต้อง และ สาม จ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อย แล้วก็รับใบทะเบียนพาณิชย์กลับบ้านได้เลย ง่ายๆ แบบนี้เลย ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ก็มีตามนี้เลยครับ สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน อ้อ แล้วก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะ คือถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจในบ้านของตัวเอง แต่ไปเช่าที่เขาเนี่ย ต้องมีสัญญาเช่า หรืออย่างน้อยก็ต้องมีหนังสือยินยอมจากเจ้าของที่ด้วยนะครับ เตรียมไปให้ครบทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกลับ เอาละครับสำหรับคนที่มีเพื่อนร่วมฝัน มี partner หรือมองการไกลอยากสร้างธุรกิจให้เติบโตเป็นระบบมากขึ้น เรามาดูกันต่อใน step ที่ advance ขึ้นมาอีกหน่อย นั่นก็คือการจดทะเบียนในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนและบริษัทครับ ถ้าพูดถึงห้างหุ้นส่วนเนี่ยหลักๆ จะมี สอง แบบให้เลือกครับ แบบแรกคือห้างหุ้นส่วนสามัญ อันนี้คือร่วมหัวจมท้ายกันเต็มที่เลยครับ หุ้นส่วนทุกคนรับผิดชอบหนี้สินร่วมกันทั้งหมดแบบไม่จำกัด ส่วนอีกแบบคือห้างหุ้นส่วนจำกัด อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือจะมีหุ้นส่วนอย่างน้อยหนึ่งคนที่รับผิดชอบเต็มที่เหมือนเดิม แต่จะมีหุ้นส่วนประเภทที่รับผิดชอบแค่เท่าเงินที่ลงไปก็ได้ แบบนี้จะเหมาะมากถ้ามีคนอยากลงเงินทุนให้ แต่ไม่ได้อยากเข้ามายุ่งเรื่องบริหารครับ ทีนี้พอมาเป็นการตั้งบริษัทปุ๊บ ขั้นตอนจะเยอะและเป็นทางการขึ้นไปอีก step เลยครับ มันจะเริ่มตั้งแต่การจองชื่อบริษัทก่อนเลย ชื่อต้องไม่ซ้ำใครนะ พอได้ชื่อแล้วก็ต้องไปยื่นจดหนังสือบริคณหสนธิ ซึ่งมันก็คือธรรมนูญของบริษัทเรานั่นแหละครับ ว่าตั้งขึ้นมาเพื่อทำอะไร จากนั้นก็ต้องเปิดให้คนมาลงชื่อซื้อหุ้น จัดประชุมใหญ่ครั้งแรกเพื่อตั้งกรรมการบริหาร แล้วกรรมการก็จะไปเรียกเก็บเงินค่าหุ้นจากผู้ถือหุ้นอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอทุกอย่างครบถ้วน ถึงจะไปยื่นคำขอจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทได้ครับจะเห็นว่าแต่ละขั้นมีรายละเอียดทางกฎหมายค่อนข้างเยอะเลย มาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามาก ๆ ในยุคนี้เลยครับ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซหรือการขายของออนไลน์นั่นเอง เดี๋ยวนี้ใคร ๆ ก็มีหน้าร้านบนโลกดิจิทัลกันทั้งนั้น แต่คำถามคือแล้วมันต้องจดทะเบียนเหมือนร้านค้าที่มีหน้าร้านจริง ๆ หรือเปล่า มาหาคำตอบกันครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่หลายคนสงสัยกันมาก แค่ขายของในโซเชียลเนี่ยต้องจดด้วยเหรอ แล้วถ้ามีเว็บไซต์ล่ะ แบบไหนที่เข้าเกณฑ์ แบบไหนที่ยังไม่ต้อง เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันให้ชัดๆเลย กุญแจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ให้ดูว่าเว็บหรือร้านของเรามีระบบที่ทำให้เกิดการซื้อขายได้หรือเปล่า ถ้าเป็นแค่เว็บโชว์สินค้าเฉยๆ ให้ข้อมูลเฉยๆ อาจจะยังไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปุ่มกดใส่ตะกร้า มีระบบให้กรอกฟอร์มสั่งซื้อ มีช่องทางการจ่ายเงินออนไลน์ ไม่ว่าจะโอนเงินหรือตัดบัตรเครดิต หรือแม้แต่การเก็บค่าสมาชิกเพื่อดูคอนเทนต์ ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ปุ๊บ ถือว่าเข้าข่ายต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ทันทีครับ ชัดเจนนะครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียม และที่สำคัญกว่านั้น คือบทลงโทษถ้าเราเพิกเฉยหรือไม่ทำตามกฎหมายครับ ดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ค่าปรับอาจจะดูไม่เยอะนะ แต่สังเกตคำว่าค่าปรับต่อเนื่องนะครับ อันนี้น่ากลัวกว่า เพราะมันหมายความว่าค่าปรับจะถูกคิดเพิ่มขึ้นทุกวันที่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนให้เรียบร้อย มันไม่ใช่การจ่ายครั้งเดียวจบนะ แล้วถ้ามีกรณีร้ายแรง เช่น ไปฉ้อโกงคนอื่นนี่อาจโดนเพิกถอนใบทะเบียนไปเลย คือหมดสิทธิ์ทำธุรกิจนั้นไปเลยครับ แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะในอีกด้านหนึ่งค่าใช้จ่ายในการให้มันถูกต้องเนี่ยมันน้อยมากๆเลย อย่างการจดทะเบียนกิจการเจ้าของคนเดียวครั้งแรก ค่าธรรมเนียมแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เทียบกับความน่าเชื่อถือที่ได้มา ความสบายใจและโอกาสทางธุรกิจในอนาคตแล้วเนี่ย เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ และทั้งหมดนั้นก็คือภาพรวมของการจดทะเบียนธุรกิจในบ้านเราครับ เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันมีขั้นตอนของมันชัดเจน ถึงจะมีรายละเอียดให้ต้องใส่ใจบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนเกินความสามารถเลย การสละเวลาจัดการเรื่องนี้ให้ถูกต้องตั้งแต่แรก ก็คือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงที่สุด ให้กับธุรกิจที่เราตั้งใจจะสร้างขึ้นมานั่นเองครับ ก็หวังว่าสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้จะช่วยให้หลาย ๆ คนเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับ พอเรารู้วิธีแล้วคำถามสำคัญสุดท้ายก็กลับไปที่อะไรครับ ธุรกิจในฝันที่อยากจะสร้างมันขึ้นมาคืออะไร ขอเป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะครับ